ใครเล่น Brookhaven อยู่ยกมือขึ้นหน่อย แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับ เพราะว่าพี่จะมาเปิดตลาดงานวัดใน map Brookhaven นั่นเอง โดยภายในตลาดนะครับ บอกเลยว่าโคตรเฟี้ยวนะครับ มีทั้งร้านของกินนะครับ ที่ทำโดยน้องๆ เอฟ ซี นะครับ ที่เข้ามาทำกันใน map นั่นเอง โดยบอกได้เลยว่าของเล่นนะครับ ของกินนี่คือแบบเพียบกันเลยน้องๆทำกันแบบสุดยอดมากๆ แต่ที่ห้ามพลาดเลยนะครับ นั่นก็คือร้านไอติมวอลที่บอกได้เลยว่าโคตรที่จะเหมือนนะครับทำเหมือนมากเลย แล้วก็ร้านไอติมโบราณแสนสวยนะครับ ซึ่งเหมือนย้อนวัยกลับไปเลย พอเสร็จกับโซนของหวานแล้วนะครับ ก็มาหมุนต่อกันไปเลย กับม้าหมุนกลางตลาด หมุนให้หัวหมุนไปเลย และที่สุดของความม่วนก็ต้องนี่เลยนะครับ เวทีหมอลำสุดอลังการ ใครที่เป็นสายแดน สายร้อง สายโชว์จัดเต็มได้เลยนะครับ บนเวทีนี้จะขึ้นไปลำก็ได้นะครับ มีทั้งแสงสีเสียงคือปังหลายเด้อสำหรับใครนะครับที่อยากจะเข้ามาเล่นแบบนี้ด้วยกันนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์คลิปนี้และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมเจอกันในไลฟ์สดด้วยนะครับ เจอกันครับ